สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ 6 มีนาคม 2564 หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เป๊ปชี้การลุ้นแชมป์ยังไม่จบ พร้อมยอมรับภูมิใจผลงานลูกทีมและความก้าวหน้าของทีมในฤดูกาลนี้ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาเปิดเผยผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่า เราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอลังการมากๆ ไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่คุณไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ แต่สิ่งที่ผมเห็นภายในทีม คือทุกคนต้องการคว้าแชมป์และผมภูมิใจกับผลงานและความก้าวหน้าของลูกทีมในฤดูกาลนี้เอามากๆ อย่างไรก็ตามกุนซือชาวสเปนิชยอมรับว่าฤดูกาลนี้หนทางอีกยาวไกลกว่าจะจบฤดูกาล และความท้าทายที่ยิ่งใหญ่คือการรักษาระดับมาตรฐานผลงานของทีมเอาไว้ให้ได้ เราคิดอยู่เสมอว่าเราทำได้ดีกว่านี้ มันเกี่ยวกับการที่เราจะควบคุมจังหวะต่างๆ เมื่อคุณชนะบางสิ่ง มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะในอนาคต ผมจำได้ว่าเมื่อเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปีที่ 2 เราจะเป็นแชมป์อีก 5 ปี และปีต่อมาเราทำได้ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ไปครองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ผู้คนมักจะมองว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้อยู่เสมอ แต่ในฤดูกาลก่อนมาแสดงเห็นแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลงาน 28 นัดหลังสุดในทุกรายการชนะไปถึง 25 นัด เสมอ 3 นัดและไม่แพ้ใครเลย ยิงได้ 67 ประตู และเสียไปเพียง 9 ประตู เก็บได้ 19 คลีนชีทและชนะติดต่อกันทั้งสิ้น 21 นัดเข้าไปแล้ว และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ โรดี้เชื่อเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์วันอาทิตย์นี้ จะเป็นหนึ่งในเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะได้เล่น โดยโรดี้มิดฟิลด์ตัวรับชาวสเปนิชของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวมาพูดถึงเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ในวันอาทิตย์นี้ว่า มันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน มันคือหนึ่งในเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณจะสามารถลงเล่นได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และมันจะเป็นเกมที่ยาก เราเล่นเพื่อความภูมิใจของแฟนบอลของเรา เพื่อทำให้พวกเขาภูมิใจในการเป็นแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้า และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จึงสำคัญกับเรา นอกจากนี้ดาวเตะวัย 24 ปียังเผยอีกด้วยว่ามันสำคัญมากๆที่ต้องควบคุมการโต้กลับของคู่แข่ง สิ่งสำคัญคือพวกเราต้องคุมพื้นที่ให้ดี ตั้งใจเล่น เราจะเป็นทีมที่เล่นเกมบุกอยู่เสมอ และเกมของเราขึ้นอยู่กับการแย่งบอลกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุด เมื่อเราเล่นเกม pressing แต่ละคนต้องตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองและนอกจากนั้นทีมต้องเล่นให้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ และเมื่อเราจับจังหวะได้ คุณก็แค่ต้องทำมันให้ดีเหมือนเดิม เกมดาร์บี้แมตช์มันพิเศษอยู่เสมอ มันเป็นเกมที่เราต้องการมากๆ และเราคิดถึงบรรยากาศในสนาม แต่พวกเขาคือทีมที่ยอดเยี่ยม และในเกมที่พบกับพวกเขาที่ผ่านมา เราทำผลงานได้ดี และเราหวังว่าเราจะทำได้ในระดับที่เราเคยทำ และผมมั่นใจว่าถ้าเราทำได้ในระดับที่ดีที่สุดของเรา เราจะมีโอกาสชนะอย่างใสสะอาด และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เรือสนคว้าดอนนารุม่าหลังเตรียมหมดสัญญากับทีมปีศาจแดงดำเอซิมิลานช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานจากตุโตเมคาโตสื่อเมืองมักโรนี เปิดเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจคว้าตัวจิอาลุจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูอนาคตไกลชาวอิตาเลียนของทีมปีศาจแดงดำเอซิมิลาน ทีมแกร่งจากศึกกาลโชเซเรียอามาร่วมทีม โดยดอนนารุม่าจะหมดสัญญากับทีมปีศาจแดงดำหลังจากจบฤดูกาลนี้ และสถานการณ์ของดาวเตะวัย 22 ปี ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะอยู่กับทีมปีศาจแดงดำต่อไป หรือว่าจะย้ายทีม โดยทีมที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของดอนนารุม่าอย่างใกล้ชิดก็คือยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง และแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง มันไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ ที่จะคว้าดอนนารุม่าไปร่วมทีม เป๊ปชอบเขาเอามากๆ แต่สถานะของเอเดอร์ซอนตอนนี้กับสโมสร มันชัดเจนมากๆที่เขาจะไม่ย้ายไปไหน นั่นจึงเป็นสถานการณ์ที่ยากที่จะคว้าตัวดอนนารุม่ามาร่วมทีม แต่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ และนี่คือสรุปข่าวทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2564 หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ